เฮ้ยป้าเองจะขับเร็วขนาดนี้ไม่ได้นะไม่กลัวลุ่มมั้งเหรอ
ไม่กงไม่กลัวหรอกพี่ลุ่มเริ่มอะรถผมมันแนวลุยอยู่แล้วโอ้รถสุดยอดอะคู่ค่าผมจัดการมาเรียบร้อยหมดแล้ว ซี ที หนึ่งสองห้าคันนี้นะออกทริปไกลอะโหสบายเลยสำหรับผมอะประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก
เออพี่ก็รู้ว่าเครื่องยนต์เองมันดีพี่ถึงซื้อ Monkey มาคู่กับเองไงแต่ว่าเองจะขับเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบไม่ได้เองจะขับเร็วเกินไม่ได้เองจะโดนจับมันผิดกฎหมาย
กฎมงกฎหมายอะไรพี่ผมนี่แหละรู้กฎหมายโคตรดีอะไม่เชื่อพี่ลองทำซิริดูดิ
เฮ้ยใครวะซีรีส์ เด็กเองเหรอ ชื่อมันโคตรโบราณเลย
นี่เดี๋ยวถามเลยซิริจ้าป้าหมีขับรถเร็วไหมจ้า
ป๋าหมีขับมาแค่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรแต่ยังไม่ถึงชั่วโมงถือว่าไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยไอ้บ้าบ้าไปแล้ว
แม่เห็นไหมล่ะผมขับมาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยขับมาแค่สามสิบนาทีมันจะผิดกฎหมายได้ไงพี่
เออเออเออไปไปต่อเหอะเดี๋ยวน้องฝนจะตกเอา
จะกงจะกลัวอะไรพี่ผมถามซิริแป๊บเดียวซิริจ้าวันนี้ฝนจะตกไหมจ้า
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเหมาะแก่การเดินทางค่ะ
ชิบหายแล้วกูจะเชื่อได้ไหมเนี่ย เฮ้ยป้าพี่หิวอ่ะตอนนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย
ได้พี่เดี๋ยวผมนำไปเลยใกล้ๆเนี้ยร้านประจำเลย
อ้าวเราคราวนี้ไม่ต้องถามน้องซิริแล้วเดี๋ยวน้องซิริน้อยใจหน้า
เฮ้ย
ป้าพี่ยืมโทรศัพท์หน่อยดิซิริจ้างอนป้าหมี่เป้า
เฮ้ยถามซิริด้วยเหรอ
ไม่งอหรอกดีแล้วที่ไม่ถามวันนี้ถามทั้งวัน
ซิริเขาคงเบื่อป้าแหละ
อ๋อ เป็นไงพี่ทางดีไหม
ดี เดี๋ยวถ้าผ่านวัดก็พาพี่แวะไหว้พระแป๊บนึงแล้วกัน
ไว้พระเลย
อ่ะ
แถวนี้โอเคพี่ผมเช็คกับน้องสิริแป๊บสิริจ๋าแถวนี้มีวัดใกล้ฉันไหม
แนะนำวัดประชารังสรรค์ แบ่งบุญให้สิริบ้างนะ
ไปไปไป
โอเคไม่ไกลไม่ไกลไปพี่
ป้า พี่เหนื่อยว่ะ
ฮะ
พี่เหนื่อย
<laughs>
เดี๋ยว ไปหาร้านของกินสักหน่อยดิ มีไหม
เอาขนมได้ไหม
ขนมก็ได้ น้ำหวานน้ำหวาน
เอาพี่เราขับอ้วนไม่เหรอ
สักหน่อยหน่อยหิวหิวหิว
โอเคโอเคพี่แป๊บนึงถามน้องซิริแป๊บผมแถวนี้ไม่รู้เลย
ซีรีส์แล้ว
ซิริอีกแล้วซิริแถวนี้มีร้านขนมหวานเพื่อสุขภาพไหมอะ
จะมาหิวอะไรตอนนี้นี่เลย อยู่ไม่ไกล ร้านถิงถิง บิงซูน้ำขิง บ้านโป่ง
โอเคพี่ เดี๋ยวจับ จี พี เอส ไปเลย
ดูเรื่อง
ตามผมมาแล้วกัน
ไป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 
ร้านนี้เลยพี่สิริแนะนำมาก็ดูเมนูเดี๋ยวเข้าไปไปเลยไป เป็นไงพี่พอใช้ได้ไหมร้านนี้
ก็ก็พอได้อะ
อืมก็เป็นคนรักสุขภาพนะ
พอได้พอได้พี่ไม่กินหวาน
อ๋อไม่กินหวานนะ
อืม
โอ้
พอได้อีกสักสองสามถ้วยนะ
นี่ขนาดไปกินก๋วยจั๊บมาแล้วนะนี่เหมือนพี่ไม่ค่อยหิวเลยนะ
กรุบกริบของหวานนะ
กุ๊บกิ๊บโอ้โหอย่าบอกว่าพี่ไม่ชอบก็คือ
ก็พี่ไม่ชอบของหวานไง
ไม่ของหวานอ๋อ
นี่ไม่หวานไม่หวาน
ไม่หวานนะโอเคโอเคโอเค
นี่ดีดีดี
วันนี้เราไปกันไล่สี่สิบสี่ห้าสิบกิโลเลยนะพี่นะน้ำมันรถพี่ยุบบ้างไหม
นิดนึง
นิดนึงเลยเหรอ
นิดนึงอีกนิดนึงหมดแล้ว
โอ้ ทีนี้ <laughs> คันนี้ผมเพิ่งจะได้มาจากขับเฮานครปฐมเลยนะ
แล้วพี่ได้มาจากไหนวะ
บิ๊กได้ขับเฮาแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ร้านเดียวกันแล้วก็คือแบบเติมมันเต็มถังเลย ขับไปสี่สิบห้าสิบกิโลน้ำมันยังไม่ยุบเลย
เอาพี่รถยุบไปขีดนึง
ทีนึงแล้วก็ขี่ปืนผมพาเข้าไปในทุ่งนาไปไง
อยากไปอีกอ่ะ
อยากไปอีกนะผมว่ามันโอเคนะ
เออ
คือทางมันก็ไปได้คือมันวิ่งได้ทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางดำอ่ะ
ใช่ยาอ่อนเพียบเลยพี่เจ้า
อย่าเอา โอเคก็ทริปหน้าไปเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคงั้นก็เจอกันทริปหน้าพี่งั้นก็กินกลางมาแล้วกัน ก็แยกย้ายนี้เลย
อ่าไปไปไป
โอเคครับ
เดี๋ยวไม่จ่ายตังค์เขาเลย
ก็ทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขับเฮาส์นครปฐมนะครับที่เอื้อเฟื้อรถสวยๆนะครับ ซี ซี หนึ่งสองห้า Monkey หนึ่งสองห้านะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับแนะนำเลยขับเฮาส์นครปฐมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณถิงถิงบิงซูบ้านโป่งนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำและ ขนมหวานที่ไม่หวานที่เพื่อสุขภาพนะครับก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ไม่หวานไม่หวาน